สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามากันใน mod ที่มีชื่อว่าเจสันศุกร์สิบสามสยองขวัญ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 ตอนนี้ผมมาที่ กระท่อมแล้วครับ เปิดเข้ามาเจอกับ โอ้โห กับข้าวนะ มันฝรั่งไม้ ดีเลย ไม่ต้องไปตัดไม้ให้เสียเวลาทำพวกของเริ่มต้น พิกอง pickaxe ให้เรียบร้อย กับข้าวเรามีมากมายเหลือเกิน ไปดูข้างบนสิ มีเตียงให้อันหนึ่ง แต่ว่าเตียงมันจะมันจะไปมีประโยชน์อะไรครับ ถ้าเกิดว่าเราตายแล้วเกมมันจบเลย ใช่ไหมล่ะ เออมันจะมีแค่กระท่อมหลังเดียวนะ แล้วก็เป็นป่าที่ ล้อมรอบครับ ซึ่งบอกเลยว่า นี่คือไบโอมของเจสันวอร์ฮีอย่างแท้จริงครับ รีบไปตัดหินก่อนดีกว่า ไปตัดไปขุดหิน เราจะได้เริ่มต้นชีวิตสักที ผมจะไม่อยู่ใน ไอ้กระท่อมหลังนั้นกันละกันนะ ผมจะสร้างบ้านขึ้นไปแบบลอยฟ้าเลยครับ ไม่แบบ คือผมคิดว่าเจสันเนี่ยน่าจะ เขาเรียกว่าทำลายบล็อกเข้ามาในบ้านได้นะครับ ฉะนั้นวิธีป้องกัน เพื่อไม่ให้โดนนะครับ การสร้างบ้านลอยฟ้าถือเป็นทางออกที่ดี แต่ก็ไม่รู้มันอาจจะสปอนในบ้านก็เป็นได้นะ ก็ ถ้าขนาดนั้นก็แพ้ไปเถอะนะครับ พระอาทิตย์ก็ตกเร็วซะเหลือเกิน ไปขุดนี่ก่อนเลยครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ ขุดขุดถ่านก่อนแล้วกัน โหให้มาก้อนเดียว สุดยอด หวังว่าเจสันคงจะยังไม่สปอน ในตอนนี้ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ตัดไม้ก่อน เอาต้นไม้ออกไปให้หมดครับ เราจะได้ มีพื้นที่บ้านที่กว้างๆ อันนี้แล้วก็ตัดมาแบบนี้ ตัดปุ๊บแหกให้หมด ต้นไม้มันเยอะเกินน่ะ ต้นอันนี้มันก็จะคล้ายๆกับ ต้นไทก้าในไบโอมไทก้า แต่ว่าไม่ใช่ครับอันนี้ อันนี้มันเกิดอยู่ในไบโอมเพลนส์ทุ่งหญ้าเลยนะ เป็นต้นไม้ ที่อยู่ใน mod นี้โดยเฉพาะ ก็เอาไว้สำหรับเจสันนั่นแหละ อย่าลืมนะครับ นี่คือโหมด hardcore บอกตัวเองนะ อย่าทำอะไรที่มันแบบว่าผีผาม บวกไม่ได้ไม่ต้องบวก เอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดนะ ต้นไม้แหก โอ้ ต้นไม้ มันตีแล้วมันได้ stick เยอะมากเลยอะกำลังจะมืดครับ ถึงมันจะมืดแต่ว่าเราก็นอนได้นะครับ มอดนี้มันให้เรานอนได้ หนีวันหนีคืนได้ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่รู้เหมือนกันว่าคืนแรกเราจะเจอกับเจสันเลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูครับ แล้วก็ตัดออก ปึ๊บ นี่บ้านเราจะได้โล่งๆครับ โอ้โห มัน drop ของแบบเยอะมากเลยนะเนี่ย จริงๆผมสามารถนอนได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าอยากอยากดูเหมือนกันว่าเจสันมันเป็นยังไง ยังเงียบอยู่นะครับตอนนี้ คือถ้าตายเนี่ยก็ ต้องแบบลบโลกทิ้งอย่างเดียว เสียงแบบเงียบมากครับตอนนี้ ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไร ไม่มีเสียงเพลงไม่มีเสียงอะไรเลย ปักไฟรอบๆบ้าน ป้องกันภัย เดี๋ยวมานะจ๊ะ ขออนุญาตปักไฟหมดแล้ว เข้าบ้านเลย ผมนอนเลยดีกว่าว่ะ ไม่มีแคมป์มีแคมป์ แคมป์เหมือนในเหมือนในหนังเลยครับอันนี้ มีกล่องนะ มีข้าวมันฝรั่ง มีเตียง แล้วคนในแคมป์หายไปไหนวะเนี่ย ไม้ มีเค้กมันฝรั่ง โอเค เหมือนว่ามาตรงนี้ก็มีอีกนะเนี่ยนะ ตรงนี้ก็มีแคมป์อีกครับ พี่มันจะเยอะไปไหนวะแคมป์ ประตู Nether ตรงนู้น ลองไปดูประตู Nether ขออนุญาตดูของในกล่องหน่อยครับ นี่นี่กล่องอยู่นี่ เสื้อป้องกันไฟ โอ้คริสตัล เจอชาวบ้าน โอ้โห กับข้าวมีทุกบ้านครับอันนี้ เก็บมา เหมือนจะมีเสียงคนอยู่ข้างบนไป เอ็น พี ซี นี่ไง มัน spawn บ้านมัน generate แปลกๆ ตรงนี้มี มีกล่องหนึ่ง โอ้ กับข้าวเยอะมาก ทำไมมันมีแต่ มันฝรั่งมีแต่อันนี้วะ เข้าใจ แต่เก็บมาก่อนแล้วกันครับ โอเค ตรงนี้ก็มีกล่อง โอ้โห ขอแบบเพชรสักหนึ่งล้านก้อนได้ไหม ผมต้องกลับบ้านก่อน เดี๋ยวขุดนี้ไปด้วยแล้วกัน อ๋อ เป็นแสงเงา เรียกว่าอะไร เดี๋ยวขุดคริสตัลด้วยแล้วกัน มันรกบ้านเขา ทำความสะอาดให้สักนิดนึง ฝนตกอีก โอ้ฝนตกนี่บอกเลยฆาตกรชอบ ปลูกข้าวไปก่อนนะ แล้วก็ปลูกมันด้วย เงียบๆอย่างนี้แบบ เสียวสันหลังมาก เข้าบ้านเข้าบ้าน โอเค ดูทรงแล้วไอ้กระจกนี้น่าจะโดนตีแหกแน่ๆครับ ไม่น่าจะรอดนะ บ้านเราไม่ปลอดภัย แต่พี่แกก็ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่ว่าจะออกมา ผมควรจะไปนอนดีไหมวะ แล้วนี่ผมมาเดินอะไรข้างนอกวะเนี่ย รู้สึกกดดันมากตอนนี้ ความเงียบคือความคือสิ่งที่น่ากลัวจริงๆครับทุกคน ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วตอนนี้ กดดัน กลัวมันแบบโผล่มาแบบจัมป์สแกร์ตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ น่าจะ น่าจะได้อยู่นะผมว่า ก่อนที่เจสันจะมาน่าจะมีเสียงถือถือฮ่าฮ่าก่อนนะ เป็นเสียงประจำตัวของเจสันนะนะ มันจะวิ่งเร็ว มันจะกระโดดสูง มันจะหายตัวได้หรือว่าอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ที่กังวลนี้ไม่ใช่อะไรนะ ขี้เกียจไปเริ่มใหม่ เออ เล่น hardcore มันต้องเริ่มใหม่ครับ ผมบอกผมจะมาสร้างบ้านข้างนอกใช่ไหม เออ งั้น เอาเลยแล้วกัน เอาเรือมาสองลำ จริงๆไม่ต้องสองลำก็ได้เรา craft มาเยอะๆเลย ตาม step ที่ผมเล่น Minecraft ผีก็ เนี่ย วางเรือไว้ข้างล่าง ไว้ข้างบนอันนึง อย่าลืมไว้ข้างล่างข้างบนนี้ด้วย แล้วก็ขึ้นเรือ อ่ะ แล้วก็ จะสร้างบ้านหันไปฝั่งไหนดีวะ มาฝั่งนี้แล้วกัน ผมก็จะวางเรือไว้ตรงนี้ แล้วก็ถอยนี่มาข้างหลังนิดนึง อ่า แต่เราไม่มี อ่า อุ๊ย เดี๋ยวขึ้นก่อน <laughs> กลัว เราไม่มีหินแล้วตอนนี้ ต้องไปคราฟหินก่อน เอ้ย ต้องไปขุดหิน และประเด็นคือเตียงอยู่ในบ้าน แต่ผมวางเรือก่อน โอเค หวังว่ามันจะจับเจสันได้นะ ไปเอาเรือแป๊บ เอ้ย ไปเอาเตียง พูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วตอนนี้ โอเค แต่เราไม่มี งั้นนอนเลยแล้วกัน อุ้ย เตียงหาย เอ้ย อ่า เตียงกลับคืนมาละ ขออนุญาตเลยนะครับ นอนไปเลย โอ้ ตัวนั้นก็เพชรอีกแล้ว โอ้โห ตะขาบ ตะขาบจ้า สวัสดีเลยตะขาบ ทำเตาเผาก่อน แล้วก็เผาเข้าไป โอเค เดี๋ยวผมขุดเหล็กตรงนี้ก่อน โอ้โห ตัวนี้ก็เป็น อันนี้เป็นช้าง ช้างเหล็กปะเนี่ย อย่างแรกเลยนะ ผมว่า โล่ อุ้ย เสียง เสียง เสียงใครเดินวะ เดี๋ยวนะ เอาข้าว ปึ๊บ โอเค ตอนนี้ทำ pickaxe เหล็กแล้วกัน โอเค มีทองให้ขุด ตัวนี้มีเหล็ก เอาเท่าที่จำเป็น เท่าที่ไหว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เวนเอ้ย เจอ lapis เหล็กกองใหญ่มากตรงนี้ฮะ ผมว่าผมทิ้ง pickaxe นี้ไปเลยดีกว่า pickaxe เหล็กมาเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ อ๋อ เป็นน้ำเหรอ โอเค เป็นน้ำ โอ้โห เสียงแมงสาบนึกว่าเสียงคนเดิน อะไรจะขนาดนั้นว่าแมงสาบ ตัวก็ไม่ได้ใหญ่แต่เดินเหมือนกับอย่างกับเสียงคน ไอตัวข้างหน้าครับ ไอตัวเพชร ตีมัน โอเค เรียบร้อย drop เพชรมาหนึ่งเม็ด อ่า ไอตัวนี้ต้องใช้ pickaxe ตีครับ ทีเดียวร่วง แล้วก็ข้างล่างนี้ครับ เพชรของเรา แต่ว่ามันค่อนข้างล่อ ล่อเป้ามาก ไอ้แมงสาบนี่ มึงจะเดินเสียงเหมือนคนไปไหนวะฮะ โอ้ เริ่มเลยแล้วกันนะ โอ้โห ตัวนี้ก็มีอีกว่ะ เฮ้ย chunk diamond ปะเนี่ย โอ้โห ชัดเจนครับ อันนี้ chunk diamond แน่ๆ รวยเลยทีเนี้ย โอ้โห chunk diamond ผม craft ชุดเกราะเพชรได้แล้วทีนี้ โอ้ จัดเต็มแน่นอน ชุดเกราะเพชร อ่า อุ้ย อาวุธปืนที่ทำจากเพชรก็ทำได้นะเนี่ย โห ถ้ามี fortune นี่บอกเลยขุดกันมันแน่นอนครับ ได้เพชรเป็นล้านเม็ดอะบอกเลย อู้ โอ้โห ยังไม่หมดครับ ยังมีอีก โอ้โชคดีมาก นี่แหละอาวุธที่เราจะสู้กับ เจสันวอฮี โอ้โห แต่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะโดนกระทืบเอานะเนี่ย มันยังมีแบบเลื้อยไปอีกอะ โอ้โห ไม่หมดง่ายๆครับ อันนี้ชั้งหนึ่งผมบอกเลยว่าโคตรใหญ่ เหมือนทองที่ผมเจออะ ทองที่เจอในอันนั้นอะ เอ๊ะ อ๋อมันบั๊ก โอ้ตกใจ นึกว่าข้างล่างเป็นน้ำหรือเป็นโพรงอะไรสักอย่าง โอเคครับผม เพชรครบหกสิบสี่เม็ดเป็นที่เรียบร้อย ไปเลย ขึ้นเลย กลับบ้านครับ โหเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะตรงนี้ ขึ้นบ้านก่อนครับ รีบเลย ตอนนี้ได้เพชรแล้วไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เอาชีวิตให้รอดครับ เอาขวานมาไว้ ถือขวานไว้รอถือโล่ไว้รอครับ โอเคตรงนี้ก็เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเลย โกยเถอะโยมอย่าอยู่ให้เป็นภาระของลูกหลานโหต้องวิ่งผ่านป่า เอาละทีนี้ ชีวิต ชีวิตรักษาให้ดี ตรงโน้นคืออะไรวะทำไมมีไฟ อ๋อเป็นกระท่อม ตัวอะไรอะ ตัวอะไรก็มาขอเจเจสันจะเพิ่งมาก็พอ ปักไฟให้นะครับผมปักไฟให้นะ บ้านจะได้สว่างสว่างนะครับ จริงๆเรานอนที่กระท่อมนี้ก็ได้นะ โอ้โหแต่วิ่งมาแล้วต้องรีบไป ปักไฟ เพิ่มความสว่างจะทะลุถึงบ้านเจอทอชแล้วครับเจอแสงทอชอุ้ยไม่ใช่นี่มันแคมป์ไฟ เอาชิบหายแล้วยังไม่ถึงบ้าน เดี๋ยวโอ้มาถึงพอดีเลยถึงพอดีเลยถึงบ้านพอดีถึงบ้านเตียงเตียง Where is the เตียงเตียงอยู่ข้างนอกอีกโอ้ชิบหายเฮ้ยเฮ้ยเจสันมา เฮ้ยเจสันเจสันเจสัน ชิบหาย ขนลุก นี่นี่มันกำลังหาผมอยู่มันกำลังหาผมอยู่ นี่นี่กำลังหาผมอยู่ โห ขนลุกว่า จะหมดแล้วจะหมดแล้ว โห เฮ้ยหายไปแล้ว อู้ เจสันมาแล้วครับ นู่นนู่นนู่น โอเคเจสันวอสฮี มันเจอผมละ โอ้เอาว่ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ ถ้าไม่เล่น hardcore นี่ผมลงไปบวกแล้วนะเนี่ย แต่เหมือนมันจะไม่วิ่งว่ะ ใช่ไหม มันจะไม่วิ่งนะ โอ้โห เฮ้ยมันกำลังจะเข้าป่านะเนี่ยอันเนี้ย ไปยัง เฮ้ยเฮ้ย ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย มันกำลัง มันล่า มันล่า ตอนนี้มันกำลัง search อยู่ ว่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้มีโยน โยนยาด้วย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหลบมันละ ต้องหลบมันละ โอ้ย โอ้โห มันวิ่งรอบบ้านเลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าเสียงมันเบาๆไงไม่รู้อะ ลองเปิด นะ เดี๋ยวค่อยไปปรับเสียงในโปรแกรมตัดต่อ โอเค คือถ้ามันหาไม่เจอจนหลอดอันนี้ลดลงหมด มันน่าจะเดินเข้าป่าหายไป อุ๊ยอุ๊ย โอ้ มันโยน มันโยนยาแต่มันโยนไม่ถึงว่ะ โอ้ อุ๊ยอุ๊ย ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ เฮ้ย โยนไม่ถึงอ่ะดิยา อ่า เข้า เข้าตู้ก่อนนะ ไอ้เหลืองๆในแมปนี่คือใครวะ เจสันปะ อ่ะ เจสันจริงด้วย โอเค อุ้ย มัน มันตี มันตีกระจกแตก นี่ไงมัน break break the glass ทำลายกระจกเข้ามาครับ แสดงว่ามันตีบล็อกไม้ไม่ได้ใช่ไหม มันพังได้แค่กระจกครับ แล้วก็ประตู เออ ประตู ใช่ใช่ใช่ ตามฉบับหนังสยองขวัญ ฆาตกรมันพังกระจกพังประตูได้ครับ ผมเดาไว้ก่อนนะ ว่าต้องเป็นอย่างนี้ มันเดินมาหน้าบ้านละ ดูในแมปเลยครับ วิดีโอไม่ใช่ เดินอ้อมไปด้านขวาผมละ ไปแล้วครับ เดินเข้าป่าไปแล้ว ยัง ยังวนกลับมาอยู่ โอ้ แต่เช้าแล้วก็ยังไม่หายไปนะ ตอนนี้มันเดินเข้าไปในป่าแล้วว่ะ เฮ้ย กลับมาแล้ว แสดงไป search ในป่า โอ้ โดนแคมป์ว่ะ โดนแคมป์ครับ เฮ้ย เข้ามาในบ้านเปล่าวะ เฮ้ย มันเข้ามาในบ้านนะเนี่ย แต่มันขึ้นมาชั้นสองไม่ได้เพราะว่าผมบล็อกไว้อยู่ อุ้ย เชี่ย อย่า อย่าตีหินแตกแล้วขึ้นมาก็พอ ขอแค่นี้ <laughs> มันจะสู้ไม่ได้ โอเค ผมว่าเราควรน่าจะต้องสู้มันว่ะ โอ้ แต่มันมีแบบโยน โยนยาด้วยอ่ะ สู้ได้ไงวะ อืม ถ้ามีลาวานี่ลาดลงไปเลยนะเนี่ย ถ้ามีลาวา ไหนวะ เจ้าของเสียง มันเห็นแล้ว เนี่ยมัน มันตีกระจกแตกเลย มันโยนของใส่วะ ไม่เข้าใจ นี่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  อยู่นี่ มันตีกระจกแตก เลือดเท่าไหร่ เลือดสองร้อยห้าสิบ โอ้โหถ้ามีปืนนี่โดน มันตีกระจกแตกใช่ไหม เออน่าจะน่าจะตีกระจกกระจกแตกแน่ๆเลยไม่ใช่เดี๋ยวดูก่อน ผมไปปรับอันเนี้ย particle เออ particle all ดิ เผื่อเราจะเห็นว่ามันโยนยา ไม่น่าใช่นะอันนี้น่าจะ มันน่าจะตีกระจกแตกครับ โอ้โห สู้กับเจสันว่ะ เจสันเจสันอุ้ย ไม่ถึงนะตีไม่ถึงโอ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ สู้บนใบไม้ไม่ใช่ความคิดที่ดีครับมันยัง search อยู่เลย แต่มัน search ไม่เจอผม ไหนวะ อยู่ใต้อยู่ใต้ตีนครับอยู่ใต้ตีนตอนนี้ หายไปแล้ว เสียงหาย แสดงว่าเจ้าของเสียงก็ต้องหายไปแล้ว ใช่ไหม แต่ในแบบมันก็จะมีจุดเหลืองๆอยู่นะ แต่หาตัวไม่เจอแล้ว ถ้าลงไปจะ เป็นอะไรหรือเปล่า ฮัลโหล เฮียแกน่าจะไปแล้วครับขึ้นที่สูงแป๊บนี่ กระจกนั่นไง กระจก น่าจะยังอยู่ดีป่ะกระจก ดูดิ กระจก กระจกยังอยู่ดีอยู่เลย ไปดูกระจกหลังบ้านดิ ก็ไม่เห็นจะแตกมันโยนยาเหรอวะ แสดงว่ามันโยนยาแน่ๆเลย โอเคครับแต่ผมรอดมาได้แล้ว โอ้โห ผมแบบฮาตัวเองมากเลยตอนแบบตื่นเข้าบ้านแล้วมาจ๊ะเอ๋กับมันแล้วก็กรีดออกมาเนี่ยโอ้โห จบแล้วความเป็นชายชาตรี ได้สูญสิ้นไปกับการกรีดเมื่อสักครู่ชุดเกราะมาเลยปึ๊บ แล้วก็รองเท้า เสื้อเกราะ ปึ๊บ แล้วก็ กางเกง เนาะ ใช่แล้วกางเกงฮึบ มานี่ full set diamond ครับ พามพาม นี่ แล้วก็อย่าลืมโลเพชร ป้องกัน สามพันสองร้อย ครับเอามาดิวะ ใส่แทนโล่ไม้กากๆไปเลยนี่ ง้อ มาแล้วครับ ความหวังของหมู่บ้านครับ เราจะสู้มันดาบเพชรตึม ไดมอนด์เพชร ตึมตึมมา ครบเซต diamond พร้อมบวกมากๆครับบอกเลย เจออีกเจอเจอกันแน่เจอกูแน่เจอกัน <laughs> ถ้าเป็นเก่งถ้าเป็นเก่งปะโถเว้ย ไอ้จุดเหลืองๆใน map นี่ มันไม่ใช่แค่เจสันนะครับมันเป็นไอ้พวก มอนทั่วๆไปด้วยอ่ะ จะ spawn ในบ้านปะเนี่ย เดี๋ยวขนเยอะมาก่อน เตรียมตัวเผื่อไว้ อยู่บนหลังคา อยู่บนที่สูงเอาไว้ หวังว่ามันคงจะไปวิ่งเร็วมากนะ แบบว่าอยากวิ่งแบบ ให้มัน ทันๆหนีให้มัน เร็วกว่านิดนึงอ่ะ ผมกลัววิ่งหนีไม่ทันนะไม่ใช่อะไร เฮ้ย ตรงบ้านผมมันมีจุดเหลืองว่ะ เจสันเปล่าวะ เฮ้ยเอ้าไอ้เชี่ยเดี๋ยวเฮ้ย ไม่ปล่อยปล่อยกู อะไรเนี่ย อะไร ติดแทร็ป โอ้ โหเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยมันมาจากไหนอ่ะ ลูกพี่ มาจากไหน เอ้า โอ้โหกูงงเลยเจสัน มันทำอย่างนี้ได้ไงวะฮะ มันทำอย่างนี้ได้ไง ไอ้เจสัน ไอ้ไฟ โอ้ จบ